เดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการปรับครั้งนี้นี่เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ดีเอลสุถูก nerf เฉยเลยนะครับ เพราะว่ามูลามันถูก nerf นะครับ
Lose the ability to sleep
คือตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามูลาตอนนี้เจาะเกราะ
dream.
เหลือแค่สามสิบห้า
Fortunately, the days of traveling through countless dreams have made me understand
เปอร์เซ็นต์นะครับ หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนไม่เยอะนะแต่ทำให้เอลสุที่มีความสามารถในการ ทำเจาะเกราะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือเพียง
that at the end of the darkness
เก้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์
is light.
ก็จะมีตนต่างอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะนี่หว่า หายไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ก็ตอนนี้เจาะเกราะของ ROV เนี่ยจะถูกแปลงอัตราการลด damage นะครับ ซึ่งก็จะมีสูตรตามหน้าจอนี้นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยเกราะผมมี สี่ร้อยยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ก็จะลด damage ไป สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใส่เกราะเพิ่มอ่ะอย่างตอนนี้ผมใส่เป็นเชื้อบลอยขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเกราะหกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับ ก็จะลด damage ไป ห้าสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าสูตรบนหน้าจอถูกต้องนะ อ่าโอเค confirm สูตรแล้วนะ แล้วทีนี้สมมติว่า damage เรายิงทีนึงไป สามพัน ถ้าเรามีเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ยิงเข้า สามพัน เลย ซึ่งเอาจริงนี่ถ้าจะมีผลเอฟเฟกต์จริงๆก็จะเป็นเอ่อยิงใส่ roam นะครับ แต่ว่ายิงใส่ carry ที่มีเกราะน้อยๆก็มีผลเหมือนกันนะครับ มีผลเยอะด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าใครจำ patch ที่เราได้นะครับ
The trauma left by the smoke has made me lose the ability to sleep and dream.
ก็จะ เห็นว่าเอลสู นี่ ยิงสองนัดตาย เลยนะครับยิง carry ตรงบางสองนัดตายเลย ซึ่ง มัน
Fortunately, the days of traveling through countless dreams temporary.
เวอร์ว่านะครับ แต่ ว่าพอปรับมาตรงนี้เนี่ยมันทำให้ ซูมอ่ะสองนัดไม่ตายแล้ว มันจะกลายเป็นซูมสามนัดตายแทนนะครับ ซึ่งสองนัดกับสามนัดต่างกันเยอะนะครับ เอาง่ายคือเราต้องแบบยิงซูมแบบ โดน
Calibrating the inner compass
สามนัดเต็มๆอ่ะ ซึ่งบอก เลยโอ้ยากเออยาก
only way to avoid getting lost.
<laughs> คือแบบต้องต้องโคตรแม่นอ่ะ
Both the dream world.
เออต้องกลับมาแบบโคตรแม่นเลยโหแล้วนี่อะไรเนี่ย flicker ยัดเลยเหรอโอ้ก็เกินไป เออ มาปิดละ เฮ้ย โอเคครับตอนนี้รอด ก็เอาง่ายๆคือยิง carry จากเอ่อสามนัดตายเป็นเอ้ยจากสองนัดตายเป็นสามนัดตาย ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ แล้วก็แต่ก่อน roam เจอเอลโซเนี่ยโอ้โหออกกอแบบโอ้โหโคตรหนาเลย damage แบบไม่ลดลงเลยนะครับแบบแบบไม่ลดลงเลย แต่ว่าพอมันเป็นแผนนี้มี เกราะเกินพันสี่ก็
Temporary stop. Repairing the train.
สามารถที่จะต่อกรอสูได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พอมีพวกแบบ
My hands, which once held guns, can now guide the direction of the dream train.
โอ้โหสร้อย เขียวมาอย่างเงี้ยกลายว่า roam แต่ก่อนเนี่ ยเอลสูแบบยิงต่อ รัวๆอย่างเงี้ยมันก็ สามารถสกัด roam ได้แล้วแต่ว่าตอนนี้สกัด roam ไม่ได้ครับ ยิง ยิงแบบเออยิงไปอ่ะเออแบบแล้วแบบ roam block damage กระสุนเอลสูได้แบบชิวๆเลยเพราะว่ามันมี regen เลือดเรื่อยๆไงมันไม่กลัวเอลสูแล้วไงคือตอนนี้ก็เอลสูก็แบบเออโดนโดน drop ไปพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นในเกมนี้กัน ก็มันทำให้ผม เล่นเอลสูแล้วหงุดหงิดพอสมควรเลยนะครับผม
Darkness for others, bring my own dawn.
ถ้าถามว่าเอลสูตอนนี้ต้องแบนไหมส่วนตัวผมว่าน่าจะหลุดแบนได้แล้วนะครับ ไปแบนเอ็นดอเอ็นดอตอนนี้ห้ามหลุดเด็ดขาดครับคีล่าถ้าแบนได้ก็ก็ดีเหมือนกัน คือพอเวลามันขี่แบบพวกกับไอ้แพ็กเก็ตมา โอ้โห คือแบบ มันทุรวงมากเลยนะผมผมมันมันเกินไปจริงอ่ะเออคือตอนนี้ถ้าแบนอ่ะแบนแบนป่าเออแบนแบนป่าหลายๆตัวดีมากเลย ส่วน carry นี่ผมมองว่ามัน ไม่เท่าไหร่อ่ะเออแบนก็หน้าแบน แบนหน้าแบนเอลสูคนหลุดแบนครับ อ่ะแล้วก็อ่าตะกี้ผมพูดถึงเรื่องของเกาะพันสี่ใช่ไหมครับซึ่งพอมีเกาะพันสี่เนี่ย roam อ่ะมันจะบล็อก damage ของเอลสูได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับผมก็ถ้าอย่างเช่นเราซูม สามพัน ใช่ป่ะซูม สามพัน ปุ๊บ โดน roam ไป roam แบบ เลือดลดเหลือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อ่ะเออ damage หายไปสามร้อยอ่ะคือคือมันหายเยอะมากนะครับเอาง่ายๆคือ เอ่อถ้ามีเกาะที่หนาพออ่ะคือถ้าแบบเอลสูไม่ได้ position ที่แบบได้ตีธรรมดารัวๆคือ roam ไม่กลัวเลยนะครับไม่ไม่กลัวเอลสูเลยอย่างในเกมเนี่ยผม ถ้าแบบโตโร่เขาแบบไม่หลุดเดี่ยวโรนโดมาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเอาโตโร่ไม่ลงแล้วเนี่ยตอนนี้กลายว่าโตโร่นี่พ่อทุกสถาบันเลยครับ <laughs> โคตร roam เลย เออแล้วยิ่งแบบโตโร่ขี่สเก็ตนี่บอกเลยโคตรเถื่อนเดี๋ยวได้เห็นในเกมนี้ด้วย ตอนนี้เทมเริ่มเกมนี่ผมตั้งมางี้นะครับก็คือผมจะขึ้นเป็นเอ่อค้อนก่อนนะครับผมเพื่อทำให้โตโร่มันเล่นยากขึ้นนะครับแล้วก็เราอึดมากขึ้นด้วยเพราะอีกฝั่งนึงเนี่ย มีตัว burst นะครับไม่ว่าจะเป็นอิกกี้นะครับผมแล้วก็ เอ่อเฟนิกซ์นะครับผมซึ่งถ้าหากเลือดแบบผมน้อยเกินไปมันมันก็เล่นลำบากใช่ไหม อ่าแล้วนี่ดูตรงนี้ครับโตโร่มันเข้ามาดิ <laughs> เกินไป พอโตโร่ขี่สเก็ตนี่โคตรทรงพลังจัด ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราออกมูลาไปตอนนี้เนี่ย damage มันก็จะแบบมันมันยังไม่สุดนะครับก็เลยกะว่าจะดองเงินไว้นิดนึงเพื่อที่แบบว่า ขึ้นดาบแดงแล้วก็ อ่าขึ้น Morning Star ซึ่ง Morning Star มันยังจับกว่าสี่สิบใช่ไหมเออพอมันจับกว่าสี่สิบปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบ damage มันเต็มไง แต่เอาจริงมันก็ของมันแพงไปนิดนึงถ้าหากเราขึ้นดาบแดงพร้อมกับ เอ่อ Morning นะมันมันจะแพงไปนิดนึงครับ มันต้องแบบโคตรรวยอ่ะเออแบบมันต้องรวยมากจริงอ่ะมันมันถึงจะเล่นได้นะครับ เกมนี้นี่เราก็อยู่กับน้องซิตี้เก้าเก้านะครับเรากดด้วยกันนะครับในเกมนี้ ตอนนี้นี่ถามว่า meta มันเปลี่ยนไหมก็ผมยังมองว่า meta มันก็คล้ายๆกับว่า patch ที่แล้วอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่แต่ว่า ตอนนี้เนี่ย roam มันค่อนข้างอึดอ่ะมันมันอึดเกินไปอ่ะมันก็ทำให้แบบมัน feel แบบเล่นเล่นยากหน่อยนะครับ ช่วงต้นเกมอ่ะช่วงต้นเกมคือ roam มี impact มากเลยมันจะไม่กลัวใครเลยแล้วนี่ดูขี่สเก็ตมัน ก็เกินไปพี่ <laughs> โอ้โห ใครจะไหวกับโตโร่ เออแต่ว่าถ้าลุมจริงๆมันมันก็ฆ่าได้แหละมันก็ฆ่าได้แหละ แต่โตโร่นี่เหมือนจะรีบขึ้นไกอาร์นิดนึงนะครับซึ่งส่วนตัวผมว่าไกอาร์นี่ stat มันสู้สร้อยเขียวแม่นะ คือถ้าจะออกชิ้นแรกอะออกเป็นอ่าสร้อยเขียวดีกว่าได้ regen เลือดเหมือนกัน ได้ก่อกายภาพด้วยก่อเวทด้วยนะครับ คือถ้าออกไกอาไว้เนี่ยมันมันโดนกายภาพแรงไง อ่าแล้วโตโร่มัน มันแบบเขาเรียกว่าไงมันมันเป็นการ regen เลือดนอก fight อ่ะ อ่ามันไม่ใช่การ regen เลือดใน fight อ่ะเพราะงั้นเนี่ยมันก็แบบใช้ไกอาก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ คือไกอานี่ต้องแบบดูดีๆนะว่ามันจะ เล่นกับเกมไหนนะครับ แล้วก็ฮีโร่ตัวไหนด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่าจะออกทุกตัวนะ เฮียโอ้โหขี่สเก็ตมาโคตรน่ากลัว <laughs> น่ากลัวจริง มัน feel อะโบจะขึ้นบ้านปุ๊บเจอเขาขี่สเก็ตพุ่งใส่เงี้ยแล้วมันต่อ combo อะไรได้แบบค่อนข้างเยอะเลยอะแล้วแบบยิ่งแบบเจอพวกลมหนาๆที่แบบมันไม่ค่อยกลัว damage อะผมคิดหนักกันนะ แล้วตอนนี้ผมก็ยังคิดหนักอยู่นะว่าผมจะขึ้นมูลาดีวะ เออแต่แต่ขึ้นมันก็ดีอะมันมันก็แรงขึ้นเยอะอะ ตอนนี้ก็เลยตอนนี้ขึ้นก็ขึ้น ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เอลสูงก็จะอึดขึ้นนะครับเพราะมูราตอนนี้มันให้เลือดมาอีกห้าร้อยนะครับ มีคอสโลด้วยก็กลายเป็นว่าได้เลือดเพิ่มแบบมาพันหนึ่งเลยก็ถือว่าแบบเยอะอะ แต่ damage มันก็มีความหายไปนิดนึง คือถ้าเราคำนวณสูตรขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ damage มันหายไปประมาณร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่งแต่ว่าถามว่าร้อยหนึ่งนี่มันเยอะไหมมันเยอะมากนะ มันเยอะตรงที่ว่าถ้าหากมันเอาไปคูณกับดาบแดงเงี้ย damage มันก็หายไปเอาจริงมันแบบมันค่อนข้างเยอะอะ เนี่ยเอาเอาจริงอ่ะไอ ถ้าหากแบบ เออเอาเอาดูตรงนี้เลยแล้วกัน จะเห็นว่าผมซูมเบาลงเยอะเลยนะครับแบบแบบเบาเบาลงเยอะเลยเนี่ย แต่หลายคนอาจจะแย้งเอ้ายังไม่มีมูราหรือเปล่าอ่าโอเคอ่าตอนนี้มูราผมมาแล้วนะครับ ถ้าหากไปเซตประมาณนี้เนี่ยเอาจริงมันก็ถึงขั้นแบบยิงสองทีตายเลยนะครับ อันนี้ผมยิงไม่ถึงนะจะได้อยู่ ก็ต้องบอกเลยว่าเอลโซแผ่นนี้ก็ต้องตีธรรมดาเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าหวังซูมเหมือนเดียวก็ลำบากนิดนึง ได้เดี๋ยวดูช็อตนี้ครับ ตรงนี้นี่จะเห็นว่าผมปะทะโตโร่อีกครั้งนะครับ เนี่ยก็จะให้แบบรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าเอ้ย เรายิงใส่โลมันมันไม่แรงจริงๆอ่ะมันไม่แรงจริงๆนะ คือ damage มันหายไปเยอะเลยนะครับ เวลาทั้งค่า roam ทั้งค่า carry อย่างเงี้ยมันก็จะมีความยากในการเล่นแบบเพิ่มขึ้นพอสมควรเลย และตอนนี้ไอเทมผมก็มานี้นะครับเตรียมขึ้นเอ่อทารอนมายิงโตโร่นะครับ คือตอนนี้จากแต่ก่อนนี่แบบเอลโซยิงแบบแท้งจนแบบเขาไม่ให้กลัวตอนนี้ตอนนี้เขาชิวขึ้นเยอะเลย ชิวชิวจริงนะ ชิวขึ้นจริงนะแต่นี่จะยิงโตโร่ไปโดนตัวอื่นเออแต่แต่ก็ดีเหมือนกัน <laughs> อิกกี้ก็ยังเป็นน่ารำคาญกับเอ่อเอลสูเหมือนเดิมนะแต่ผมก็รู้สึกว่าเหมือน damage มัน drop หรือไม่ก็ พอเรามีเอ่อมูลาแล้วเนี่ยมัน เออเขาเรียกว่าไงอ่ะมัน มันมันติดขึ้นอ่ะมันเลื่อยเพิ่มห้าร้อยมันก็รับ damage ของอิกกี้ได้เยอะขึ้นเลยวันนี้ พอเจอพวกก่อนหนาๆก็ damage ก็หายไปเยอะพอสมควรนะ
Bring my own dawn. I've experienced it.
ตอนนี้นี่ไอเทมเรานี่เป็นไอเทมของแทงค์ Slayer เลยนะครับเป็น มีทารอนมีดาบแดงเนี่ยพวกตัวหนาๆนี่เรายิงเข้านะตอนนี้ ไม่ใช่ไปผมก็จะขึ้นเป็นธนูตีไกลขึ้นมานะครับเพราะโตโร่มันร้อนแรงเกิน เกมก็ยังได้เปรียบอยู่นะเออเกมเกมก็ยังได้เปรียบอยู่ แต่ก็ยังให้ feel แบบโอ้โตโร่มันโหดจังเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็ก็ยังยังฆ่ายากอยู่อะ
Is not ready.
เมื่อกี้ผมยิงไปสามนัดกับอีกหนึ่งซูม
Slayer. Infinite Slayer has appeared.
โลเขาโลนะ
For the final battle.
แต่โลอะไรไม่รู้พอโลม มันออกจากไฟแป๊บเดียวเลือดกลับมาเต็มเลย <laughs> อันนี้ช็อตนี้เหลืองครับโอ้ อันตีติดหิน มันไม่ทะลุไปอ่ะ แล้วฉี่อย่างไวเลยโอ้เหลืองตรงนี้ เอือตายไปสามก็แต่ wave wave สูงอยู่ wave สูงอยู่ก็ไม่ไม่เป็นปัญหาอะไร wave สูงอยู่ เอาจริงถ้าฉี่ไม่ไหวขนาดนั้นผมก็ยัง flicker ได้นะแต่แบบพอพลาดปุ๊บแบบแกวเลยอ่ะโอ้อันตรายจัด มาตอนนี้ก็ของเกือบเต็มแล้วนะครับผมขาดแค่ธนูตีไกลอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่วง late game กันว่ามันเบาลงแค่ไหนนะครับ แต่จำไม่ได้ว่าซูมโดนหรือเปล่า ก็เนี่ยดูดิ <laughs> ยิงใส่ฉี่แล้วมันเหมือนแบบมัน มันไม่ค่อยแรงไงรู้อ่ะเออไม่ค่อยแรงไงรู้อ่ะแล้วแบบยิงโดน carry เลือดก็ยังเหลือแบบอีกเยอะเลยอ่ะ ยิงโดนผู้โตบางเลือดเขายังเหลือเยอะนะ คือความรุนแรงมันหายไปเยอะจริงๆครับแบบจนแบบรู้สึกได้เลยอ่ะ
Can move forward
โซโล่สามพัน สอง
with a clear mind.
ก็เหมือนแบบวิกฤตมากเลย <laughs> ตรงนี้เนี่ยขึ้นยากนะมีอิกกี้โยนบอมมาก็แถมอยู่ดีผมไม่รู้จะมีตัวอะไร ขี่สไลด์มาสวบหรือเปล่าหรือตรงนี้ก็ไม่กล้าเข้าเยอะ <laughs> ไม่กล้าเข้าเยอะอะไรเดี๋ยวโดน จริงๆนี่ถ้าโตโร่เขาไป
The trauma left by
รอใช้แบบพวกสไลด์นี่บอกเลยครับซีด โอ้ดีน่าโดน shutdown ตอนนี้เงินก็ตีๆกับมาหน่อยครับเฟนิกซ์เริ่มรวย อ่าตอนนี้หลุดตีใจไปแล้วครับจำเป็นมากๆตอนนี้ก็พอช่วง late ปุ๊บก็เริ่มคิดถึงแบบเออหยิบมอร์นิ่งมาเล่นดีไหมอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ damage เต็มๆ
This train is heading towards the gentle splendor of moon.
ถ้าเป็น patch ที่แล้วนี่คือแบบว่าไม่ไม่ต้องกลัวใครเลยเรื่องของการซูมแบบไม่กลัวเลย ซูมปุ๊บทุกคนเจ็บหมดแต่ตอนนี้เหมือนยิงไปมันก็คิวไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่อ่ะเออเห็น damage ขึ้นสามพันก็จริงนะแต่แป๊บนี่ เขารีเรื่อยคืนได้หมดเลยนะ เอาง่ายคือกระสุนทุกนัดนี่คือแบบจะไปโฟกัสยิงไม่ได้แล้วอ่ะแบบแบบไปโฟกัส
Lord Elendor's gift, not only dreams, but also
พวกตัวแท้งไม่ได้แล้วอ่ะแต่ก่อนยิงแท้งได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องเก็บกระสุนไว้ดีๆอ่ะ ต้องแบบยิงให้โดนพวก carry เขา mage เขาอะไรเงี้ยไปติดแท้งปุ๊บบอกโอ้โหเสีย skill ฟรีเลย
Dream Domain! My hands, which once held guns, can now guide the direction
ตรงนี้อยากได้แบบ
of the Dream Train.
เงินอีกหน่อยนะ อ่ะก็จะเกิดแล้วครับผมก็ตัวที่สอง
The more people who sleep peacefully, the more meaningful this journey will be.
ตอนนี้พยายามวางแท็บไว้นะ แต่นี่ดูช็อตนี้ครับ เนี่ยไม่ตายเฉย โอ้ damage แบบ <laughs> ยิงธรรมดาแล้วกันง่ายดีจบเรื่อง <laughs> ง่ายดี
An enemy has been defeated.
เนี่ยยิงโดนเนี่ยไม่ตาย เหลือโตโร่คนเดียว ตอนนี้โรมเป็นอะไรที่ ถ้าเล่นแบบเล่นแบบจริงจังนะ ตายโคตรยากเลยเออแบบโรมผัดเนี้ยถ้าจะเล่นแบบเอาสกอร์ตายศูนย์นะคือแบบทำได้ง่ายๆเลย อึดมาก นะครับแต่ชนะเกโร่ก็อีกเรื่องนึง แต่โรมอึดจริงนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมก็ เอลโซ damage หายไปพอสมควรครับหายแบบหายไปแบบเยอะจริงๆถ้าไปแต่ก่อนนะโอ้โหซูมแบบซูมใครเขาก็กลัวตอนนี้ก็ความน่ากลัวลดลงเยอะเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าจะให้เปลี่ยนเซตก็ดาบแดงก็จำเป็น พอดาบแดงแล้วจะไปขึ้นเอ่อเซตพร้อมกับ เออมอร์นิ่งมันก็แบบแพงไปหน่อยมันต้องแบบ feel สุลต่านเลยอ่ะเออถ้าเราเรารวยเรารวยมันก็ได้ แต่ถ้าเราไม่รวยอ่ะทำไงอ่ะเออถ้าถ้าไม่รวยมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ เออ damage ที่แบบมันหายไปจากมูลานี่ไอ้จอกก่อนที่มันหายจากมูลานี่แบบแบบส่งผลจริงนะครับผม อิกกี้ damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เรตติ้งเจ็ดจุดหนึ่ง จริงๆถ้า damage ขนาดนี้นี่เรตติ้งมัน น่าเยอะกว่านี้นะตอนนี้ผมมีปัญหาตรงที่ว่าผมหาตัวที่มันแบบปั๊มสองดาวแบบ ง่ายๆไม่ได้ตอนนี้เออถ้าใครแบบมีตัวที่แบบได้สองดาวง่ายๆได้เหรียญทองง่ายๆบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนมากได้แต่เหรียญเงิน อ่ะตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็เปิด Open Chat แล้วนะครับอันนี้ก็จะ เป็นกลุ่มเฉพาะคนที่ดูคลิปจบนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากใครดูคลิปจบแล้วสนใจเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat นะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีอะไรก็มาคุยกันเฮฮากันนะครับชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พิมพ์ใส่แชทได้เลยนะครับหรือว่าจะหาเพื่อนเล่นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นี้นี่ไม่แนะนำให้แชร์นะครับคือผมอยากได้เฉพาะคนที่ดูคลิปจบจริงๆนะครับ อ่าเพราะงั้นก็สแกนคนต่อคนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.